โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้ เราก็อยู่กันที่หน้าเว็บ VIP Store Shop นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับทุกคนก็หลังจากที่ห่างหายกันไป นานนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเรารีบไปแจกกันเลยนะครับผมก็สำหรับในมือถือเราก็จะเป็น แท็บเมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เติมโค้ดนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคน กรอกรหัสโค้ดตามผมนะครับผมก็สำหรับคนที่ติดตามช่องก็จะรู้อยู่แล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่ติดตามใหม่นะครับก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับรหัสโค้ดวันนี้ก็เป็น VIP GD S NK นะครับทุกคนก็กดตรวจสอบไปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ได้โค้ดสำเร็จนั่นเองนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ แท็บเมนูอีกครั้งแล้วก็เข้าไปดูที่ บัญชีของเรานะครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ โค้ดฟรีของเราวันนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยว เราไปดูกันที่บริการกันบ้างนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือยังนะครับทุกคน ก็สำหรับบริการ ก็ยังนะผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่รู้สึกเหมือนว่า ID จะ ขึ้นและเลิกลดพิเศษแล้วนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับID นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจ ID นะผมก็สามารถลองซื้อลองแจกกันดูได้นะครับผมก็ราคาอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะแต่ละ ID ราคาไม่เท่ากันแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคไปดูกันที่ เติมเงินเลยนะครับ ก็สำหรับเติมเงินนะผมก็เติมได้ทางช่องทางนี้เลยนะสำหรับคนที่เติมเป็นอยู่แล้วนะผมก็ ไม่น่าจะต้องบอกนะครับผมก็สำหรับคนที่ เติมไม่เป็นผมก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้นะครับทุกคนก็ ทำตามขั้นตอนในคลิปก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ สำหรับ คลิปนี้นะผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ